สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหงส์ทุกท่าน ก็วันอาทิตย์นี้นะครับจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก่อนเกมนะครับอาร์เนอร์ก็มีการแถลงข่าวนะครับ ก็มีทั้งหมดหลากหลายประเด็นนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างประเด็นแรกนะครับอาร์เนอร์บอกว่านะครับ ไลอันกราเฟนแบร์กนะครับ ฟิตเต็มร้อยนะครับ พร้อมที่จะลงช่วยทีมนะครับ ส่วนในส่วนของโกนาเต้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บแล้วครับ สามารถลงซ้อมได้แล้ว ก็คาดว่าน่าจะได้ทั้งสองคนนี้กลับมานะครับช่วยทีมนะครับ ส่วนเรื่องของการปรับปรุงทีมนะครับ อาร์เนอร์บอกว่านะครับถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ เราสร้างโอกาสได้น้อยนะครับ แต่เราครับมีค่า expected goal นะครับที่ยังมีคุณภาพสูง นะครับ แต่เรายิงเข้ากรอบ และเรานะครับก็ยิงเข้ากรอบได้มากที่สุดด้วยนะครับ ปัญหาคือเราเสียประตูมากเกินไปนะครับ เราเสียนะครับ 9 ลูกนะครับ โดย 4 ลูกนะครับมาจากลูกตั้งเตะ ซึ่งสะท้อนนะครับให้เห็นว่านะครับ จำนวนโอกาสที่คู่แข่งสร้างได้นะครับ มาจากลูก set play นะครับใส่เรา นะครับ ส่วนก็คือพูดง่ายๆครับเรามีจุดอ่อนในเรื่องของลูกตั้งเตะนะครับ ตอนนี้คือเขาบอมเข้ามาเราก็จะเสียประตูบ่อย นะครับ ส่วนอีก5ประตูครับที่โดนนะครับ ก็จะเป็นการโต้กลับเร็ว 2 ลูกนะครับ แล้วก็เป็น open play อีก 3 ลูกนะครับ เราปล่อยให้คู่แข่งนะครับ เปิดบอลเข้า มาใส่เรานะครับ มากเกินไปนะครับ ก็คือ สังเกตเลยครับ หลายๆเกมที่ผ่านมานะครับ ลูก ทีมอื่นที่เล่นกับเรานะครับ ส่วนใหญ่เขาจะโยนบอลเข้ามา แล้วก็ พอกระชากไปทางริมเส้นนะครับ เขาก็สามารถเปิดเข้ามาได้หรือ ปาดบอลย้อนเข้ามาหน้าประตูได้ โดยที่ แบ็คของเราไม่สามารถบล็อกหรือป้องกันลูกเปิด ได้เลยครับทำให้เขาเปิดได้บ่อยมากนะครับ และหลายเกมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยครับผม ก็เหมือนที่ฟานไดครับพูดว่านะครับ ทีมต่างๆนะครับ เล่นกับเราไม่เหมือนเดิมนะครับ รู้จุดอ่อนลิเวอร์พูลมากขึ้นนะครับ คู่แข่งใช้บอลยาวมากขึ้น หลังจากผ่านไป 7 เกมนะครับจำนวนบอลยาวครับที่ทีมลิเวอร์พูลเจอนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ1ใน 3 ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือเหมือนหลาย ๆ ทีมนะครับก็จะปรับนะครับที่จะเล่นกับเรา เพราะว่าถ้าจะเซตบอลหรือ มา pressing แดนกลาง เซตบอลขึ้นมาเพื่อ ทำเกมสู้กับเราเนี่ยบางทีเขา สู้ไม่ได้ครับเขาจะใช้บอลยาวเพราะว่าหลังเราจะลอยสูงนะครับแบ็คเราก็จะเติมสูง เขาจะใช้จุดอ่อนตรงนี้ครับเพื่อโจมตีเรา นะฮะ ส่วนในเรื่องของประเด็นของฟอร์มของโมซาลาห์นะครับที่ว่าในลีกนะครับยิงไม่ได้นะครับ แต่ทีมชาติยิงได้นะครับ อันนี้บอกว่าผมคิดว่านะครับมันควรไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณแพ้ 3 นัดติดนะครับ เราควรนักเตะทุกคนนะครับที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะครับควรตอบโต้นะครับ ทุกคนนะครับทุ่มเทเต็มร้อยทุกเกมอยู่แล้วนะครับ ใน3เกมนะครับที่เราแพ้นะครับ มา เราสู้ได้นะครับ2เกม2นัดครับแต่เราอะครับก็แพ้นะครับ มันควรนะครับมันควรมีการเขาเรียกว่าอันนี้บอกว่าเรามันควรมีการตอบสนองนะครับแต่ไม่ใช่แค่เฉพาะโมซาลาห์นะครับ ควรเป็นการตอบสนองของทุกคนนะครับ และอันนี้บอกว่าการเจอกับแมนยูนะครับเขาตั้งตารอนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมที่พิเศษนะครับเพราะว่าคนทั่วโลกนะครับ อยากเห็นนะครับแล้วมันก็ยอดเยี่ยมมากนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของเกมนี้นะครับเราต้องเล่นให้ดีที่สุดนะครับ คือเกมที่เจอกับแมนยูนะครับตอนนี้ครับแมนยูก็เหมือนเรานะครับฟอร์มไม่ดีนะครับพอแพ้มา3นัดติดแต่เกมนี้ดีหน่อยครับเราเล่นในบ้าน แล้วแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะเหมือนกำลังคืนฟอร์มนะครับเพราะว่าในลีกล่าสุดเนี่ยเขาก็ชนะมานะครับ ส่วนฤดูกาลที่แล้วอ่ะเราเจอกับเขานะครับเราไปเยือนเราชนะแต่พอเล่นในบ้านเราเสมอ ก็ไม่รู้เป็นไรครับจะเก่งแต่กับเรานะครับเจอทีมอื่น ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแต่พอมาเล่นกับเราคือถ้าฟอร์ม ขนาดฟอร์มเราดีๆนะครับเขาฟอร์มไม่ดีแต่พอมาเจอเราเขาก็เก่งกับเราตลอด เล่นกับเราดีตลอด นะ ก็ มาดูครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ คือของเรานะครับเราสร้างโอกาสได้น้อยครับแต่เราต้องไม่เสียประตูนะครับ เราต้องพยายามไม่เสียประตูก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องปรับนะครับเพื่อสร้างโอกาสให้ได้มากขึ้นนะครับ ส่วนในส่วนของอันนี้ผมจะบอกว่าในส่วนของอีซักนี่ก็คือ เขา เหมือนว่าจบแล้วในส่วนของปิดจบแล้วในส่วนของ pre-season นะครับเพราะว่าเขาผ่านความฟิตเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าในเกมทีมชาติทั้ง2เกมเนี่ยเขาก็ได้เล่นเต็มเวลาครับ90นาที ก็เขาก็น่าจะ มาช่วยเราได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องมาอยู่ในเรื่องของฟอร์มด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มก็ยังไม่เข้าที่ครับยังทำประตูไม่ได้ ก็มีทำได้ก็คือในเกมคาราบาวครับลูกเดียว ตั้งแต่เขาลงเล่นมาก็ยังไม่ได้ทำประตูได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นในทีมในลีกหรือทีมชาตินะครับ ก็ มาดูกันนะครับว่าอีซักจะคืนฟอร์มในเกมนี้ได้ไหมนะครับ ส่วนแมกก้านะครับ เขาก็มีปัญหาเรื่องความฟิตเพราะว่าเขาก็ มีอาการบาดเจ็บนะครับในช่วงของ pre-season ก็ไม่ได้มีเกม pre-season ที่จะลง ไปเล่นให้ทีมชาติก็เล่นได้ไม่เต็มที่นะครับ มาทีมเราก็ ลงได้ไม่เหมือนกำลังเรียกความฟิตนะครับกำลัง ปรับระดับความฟิตอยู่ครับคือเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกอยู่นะครับคือก็ยังไม่เต็มที่ไม่ลง ไม่ฟิตเต็มถังนะครับผม ก็อย่างที่ของเรานะครับก็มีจุดอ่อนนะครับอย่าง มาอูกัวย่านะครับว่าบอกว่านะครับจุดอ่อนของเรานะครับก็อยู่ตรงที่โมซาร่านะครับไม่ค่อยลงมาช่วยเกมรับนะครับแต่อาร์เนอร์บอกว่าไม่จริงนะครับตรงนี้ มันมีหลายช็อตนะครับที่ ซาร่าลงมาช่วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้ว โมซาร่าก็จะยืนสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะไม่ค่อยเหมือนก็อาร์เนอร์จะวางแผนให้ว่าถ้าเกิดได้บอลมาเร็วได้บอลมาปุ๊บก็จะ จ่ายบอลยาวให้ซาร่าเลยหรือแบบ โต้กลับเร็วเลยอะไรประมาณนี้ครับผม มันก็เลยหลายทีมก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นจุดอ่อนแต่อาร์เนอร์บอกว่าไม่จริงครับไม่ใช่เพราะว่าอาร์เนอร์แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องมีการปรับนะครับมีการ ก็เหมือนกับ เทียพักเบรกทีมชาติเนี่ยอาร์เนอร์ก็พยายามศึกษาดูนะครับว่าเรามีจุดอ่อนตรงไหนบ้างก็คือ1ก็จุดอ่อนในเรื่องของ การสร้างโอกาส 2 เราเสีย ประตูจาก ลูก set play นะครับลูกตั้งเตะ หรือ คู่แข่งนะครับใช้บอลยาวนะครับโจมตีเรามากกว่าเดิมนะครับ นะ ก็ อาร์เนอร์ก็ได้คิดทบทวนแล้วก็ กำลังปรับปรุงนะครับทีมอยู่นะครับ ตอนนี้นักเตะทุกคนก็มาซ้อมกันหมดแล้วนะครับทุกคน นะครับก็พร้อมนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มาครับมาเชียร์กันไปครับ